ครับผมสวัสดีครับมีโอกาสผ่านมาครับ ถ่ายรูปหอชมเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดให้ดูครับ มันเป็นทรงโบสถ์นะครับ ครับผมจุดนี้เป็นบึงพลานชัยนะครับผมนะครับป้ายครับ บึงพลานชัย ครับป้ายบึงพลานชัยนะครับ บึงนะครับผม ป้ายจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับตรงนี้เป็นลานกว้างนะครับไม่รู้เอาไว้ทำกิจกรรมอะไรนะครับเนาะ ผ่านมาเลยถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเวทีอะไรสักอย่างหนึ่งครับเนี่ย มองใกล้ๆนี่สูงใหญ่มากนะครับ แต่รีบครับไม่ได้ขึ้นดูครับ ครับผมถ่ายบริเวณให้ดูนะครับ นี่ครับ ไม่รู้เสียค่าขึ้นดูหรือเปล่าครับเนี่ย ครับต้นไทรครับร่มรื่นครับ วันนี้ก็มีรถมาเยอะนะครับน่าจะมา เที่ยวบึงหรือเปล่าไม่รู้ครับ ครับใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจคิดดีพูดดีทำดีกันทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ